สวัสดีชาวไทยทุกท่านนะครับ การแคสเกมครั้งนี้มันมีชื่อเกมว่า เกม Terraria EP สองแล้วนะครับ ก็ต่อจากครั้งเดิมไปบ้าน แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ไปสร้างบ้านก่อน โอ้โห อันนี้นาน ออกไป แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ไปสร้างบ้านก่อน งั้นก็ โอ้พี่ดาวจัดไป เออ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 เฮ้ยเธอเป็นเหมือนดาว ครั้งแรกเราต้องเอาบ้านเนี่ยพออยู่พอกิน โอเค ครั้งนี้ก็สร้างบ้านมาเลย เรามาสร้างบ้านกัน ไม่ต้องใส่หรอก โอ้ยทำผิด เอ้ย เอาที่ขุด ถ้าหัวใจมันมา มันมี แค่หงเอ้ย วางบล็อกได้แล้ว โอ้ยผิดอีกแล้ว ทำไมผิดเยอะจังเลย โอ้ย โคตรรำคาญเลยตอนขุดผิดเนี่ย โอ้ย หรือว่าโชคชะตามันไม่อยากให้เราทำชั้นสองเนี่ย โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยขุดออกทีหลังแล้วกันในสองอันนั้นน่ะ เนี่ยไอ้สองเนี่ย มาขุดออก เออ ลำบากยากเย็นซะเหลือเกิน อืมทำผิด เออ มาครบแล้วเอา โอ้ย ทำไมชอบทำผิดจังเลยวะ มันบังคับลื่นไงวะเนี่ย จะว่าไปมันก็ไม่ค่อยลื่นนะ มันมันทำผิดพอยอะ โอ้ย ทำผิดที่ผิดที่เอ้ย เออถูกแล้วถูกแล้ว อ้าว กูจะออกยังไงวะเนี่ย สอง สาม มาสามอัน โอ้ย บูแมลง รอแป๊บหนึ่ง กูขอคราฟของเทพก่อน รอกูคราฟของเทพก่อนเถอะมึง ตายยังเครียด จะเอาให้ไม่เหลือเครียดเลย ประตู เอา ของเต็มอีกโอ้ย ไปหากล่องเลยค่ะ บอกได้คำเดียวเลย ขี้เกียจขุดกล่อง ขี้เกียจคราฟกล่องดิ เอาง่ายๆ มันเปลืองบล็อก หาแค่กล่องค่ะกล่องกล่อง เฮ้ย เออ ได้เฉยเลยฟุกนี่ว่ะ เอาหลบ เอ้ย รู้ละ หากล่องจากที่ไหน นี่ไง ใต้ต้นไม้จำได้ มีมีกล่องอยู่ เราเคยลงมาแล้ว เออ มีอะไรบ้างวะ เออ บัตรมูไรซิ่งเหรอ บัตรมูไรซิ่ง เอาอะไรทิ้งดีนะ เอาเห็ดทิ้งแล้วกันนะ บัตรมูน โอ้ย เกลียดบัตรมูนที่สุดเลย มันชอบให้ซอมบี้มาเยอะ บัตรมูนไรซิ่งอะ วับกลับบ้าน ตามหัวใจมันมา มันมีแค่ห้องเดียว โอ้โห นี่ไง พูดจะไม่ทันขาดคำบัตรมูลเลย อืมอืม กระต่ายอะไรวะน่ะ เฮ้ย มันติดโรคมาเหรอวะนี่ ไม่น่าเชื่อ อืม เกลียดบัตรนี้ที่สุดเลย รอมันตาย เอื้อ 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 กูจะตาย ปิวไปซะ มา ได้แล้วกล่อง เออ นี่ไง เก็บ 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 ครับไอ้นี่ได้ ครับอ่ะ วางไว้ตรงนี้เลย เฮ้ย โอ้โห โคตรเสียว โคตรเสียว หน้าเสียว หน้าขวาน โอ้กระต่ายงั้นอีกแล้ว ไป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 ไกลๆเลย มันไปติดโรคอะไรกันมาวะเนี่ย โรคอีโบลาไง นี่ติดโรคมาจังเลย เฮ้ย ต้องค้าประตู ประตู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  มาเป็นกองทัพซอมบี้เลย กดตรงนี้ได้ก็พอแล้ว หนึ่ง สอง เรียบร้อยมา โอ้ยน่าเบื่อ ข้าจะสั่งให้เจ้าจงตายไปซะ โอ้ย อ้าว เอ้ย ประตู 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 เฮ้ย เร็วๆสิ ประตู ไม่ทันแล้ว โอ้ย อย่าลุมดิ ไอ้อ่อนแอเอ้ย ลุม อ่อนแอนี่หว่า ลุมอ่ะ ประตู ประตู เออ ได้แล้ว เออ ปิด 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 โอ้ ใครรับเชิญมึงเข้ามา โอ้ย เอ้ย ใครรับเชิญมึงเข้ามา จุดเกิดอยู่แค่ตรงเนี้ย มาไฟกันสักยกมา มาไฟกันสักยก มันควบคุมทิศทางไม่ค่อยได้อะ มาไฟกันสักยกมา เกิดมากูก็เจอมึงอะ คอยดู คอยดูนะ เกิดมากูเจอมึงอะ นะ บอกแล้วเกิดมากูก็เจอมึงอะ ปิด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  เออ ตามหัวใจออกมา มันมี แค่ห้องเดียว อะไรเนี่ย แล้วอาวุธล่ะ อาวุธล่ะครับอะไรได้มั่งอะ มา ถามหัวใจกูมา กูมีแค่สามดวง มีแค่คนที่รัก คนคนเดียวเท่านั้น ที่ ได้โปรด แม่งลึกๆจะรู้ว่ากูมีใคร วันที่กูปล่อยมือใจมึงเองแทบบ้า ร้องเรียกเอ้ยมัน เออ โอ้ยไอ้ซะงั้น เฮ้ย ได้เยอะเลยนี่ ทอง ชุดเกราะพื้นฐาน ฮึม อยากได้อ่ะ จำได้มีอันนึงอ่ะ อยู่ในนี้ จำได้แม่นอ่ะ นี่ไง แปดอัน สายดาร์กดากอน เอ้ย เฮ้ย โอเค ไป สร้างบ้าน ก่อนอื่นก็คืออันนี้ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห กูเอาสามให้หก ใจดี ดี พอดีช่วงนี้ไม่สบาย อือ ไหนวะเนี่ย เก็บไป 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 จัดจัดเขาบอกไป เก็บไป คาชุดเกาะอะไรนะผมเนี่ย ไปสร้างบ้านอันน้อยนิด ก็ สร้างบ้านอันน้อยนิดนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เพื่อนๆชอบอย่าลืมกด ไลค์ แล้วถ้ามีบกพร่องอะไรก็มาคอมเมนต์ ถ้าชอบก็กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย กูบ๊ายบาย จุบุจุบุ